มากินกาแฟด้วยกันนะคะ ชงกาแฟเป็นเพื่อน อีกสักวันหนึ่ง วันนี้จะเป็นคลิป no talk นะคะ ก็คิดว่าวันนี้มาชงมาฟังกันเป็นเพื่อนละกันค่ะ แล้วก็ไม่พูดเยอะ เพราะว่าพูดเยอะไปตัดออกหมดเลยนะคะ เสร็จแล้ว ว้า ทำไมฉันพลาดตอนจบ โอเค ตามนั้นแหละ อุตส่าห์แบบ no talk ไม่มีสมาธิอยู่ตลอดทั้งคลิปนะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคน โอเคค่ะ ขอให้ enjoy กับกาแฟในทุกๆมื้อ แล้วก็ถ้าไม่มีเพื่อนชงเพื่อนกินนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้นะคะโอเคค่ะ มันก็เป็นความพลาดที่แบบนะ ที่สำคัญขอทำความสะอาดก่อน
Enjoy eating นะ